สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cities Skylines 2 EP ที่ 12 กับเมือง Alton Town นะครับผม ซึ่งใน ระหว่าง หลังกล้องที่ผ่านมานะครับผมก็ได้มาลอง สร้างเมืองเพิ่มเติมนะครับผม แต่ปรากฏว่า ตัวเมืองผมเนี่ยมันดัน ทำให้เซฟแล้วก็คอมค้างไปนะครับผม ซึ่งก็เลยคิดว่า ตอนนี้เนี่ยสำหรับ EP ที่ 12 เนี่ยก็ คงเป็น เวลาอันสมควรแล้วในการ จะปิดซีรีส์นี้นะครับผมเนื่องจากตอนนี้เนี่ย จำนวนประชากรของเรานะครับอยู่ที่ 26,000 คน2,000 260,000 คน ซึ่ง มัน ทำให้มันใช้ทรัพยากรค่อนข้างสูงนะครับผมในการ process คนทุกๆคนในเกมนี้นะครับผม ทำให้ CPU ที่ ผมใช้นะครับมัน เริ่มทำงานหนักเกินไปนะครับผมทำให้ มีคอมค้างในบางจังหวะ หรือ เราสามารถสังเกตได้จากตอนก่อนหน้าที่ จะมีบางจังหวะนะครับที่เกมมันค้างไปเลยนิดนึงนะครับประมาณสัก1วิหรือ2วิ ตรงนั้นนะมันก็เริ่มเป็นสัญญาณเตือนมาแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่ผมสร้างเพิ่มเนี่ยมันทำให้คอมค้างไปเลยแล้วก็ ผมต้องรีเซ็ตคอมไปเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นผมน่าจะมาสรุป เมืองนี้กันนะครับผม โอเคเราก็จะมาเริ่มจากตรง downtown ก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ ส่วนที่เป็น downtown นะครับผม เริ่มต้นเราเริ่มที่บริเวณนี้นะครับ เราก็สร้าง บ้านแรกนะครับผมตรงนี้นะครับที่เป็นแถวๆบริเวณนี้เนี่ย จะเป็นหมู่บ้านแรกของเมืองเราเลยนะครับ ซึ่งแรกเริ่มเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวนะครับผมเป็น low density ซึ่งแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ก็ได้เปลี่ยนมาเป็น row house เป็นตึกแถวประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมานะครับผมโซนที่อยู่อาศัยที่ความหนาแน่นสูงขึ้น ตอนแรกเรามาสร้างไว้แถวๆตรงนี้ ปัจจุบันตอนนี้นะครับผมก็ เปลี่ยนมาเป็น ตึกสูงกันเกือบหมดแล้วนะครับผมเป็น High Density เลยแล้วก็ บริเวณนี้นะครับเจ้า Grand Hotel ของเราก็ปัจจุบันนี้ ก็อยู่ในย่านตึกสูงทั้งหมดแล้วนะครับผมตัว Grand Hotel เองก็ไม่ได้เด่นขนาดนั้นแล้ว ถัดมานะครับผมตอนแรกเป็นหมู่บ้านการเกษตรดั้งเดิมบริเวณนี้นะครับผม Old Farm Town เนี่ย ปัจจุบันก็กลายเป็น Technical University ไปเรียบร้อยนะครับกลายเป็นมหาวิทยาลัยแล้วก็โซนที่อยู่อาศัยความหนาแน่นปานกลาง นะครับผม แล้วก็ตรงนี้มีชิงช้าสวรรค์อยู่1อันนะครับผม สำหรับชมวิวเมืองในบริเวณนี้ ถัดมานะครับ มี ท่าเรือ ซึ่งก็การจราจรคับคั่งเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ ตอนแรกนะครับเรามีท่าเรือท่าเดียวตรงนี้อันเดียวนะครับแล้วก็สร้างเป็น โซนอุตสาหกรรมบริเวณ ท่าเรือนี้เลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ ก็ได้ย้ายโซนอุตสาหกรรมนี้ออกนะครับผมแล้วก็ทำเป็นท่าเรือยื่นเข้าไปอย่างนี้เลย แล้วก็ขยายท่าเรือเพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะครับผม ส่วนโซนอุตสาหกรรมก็จะออกมาอยู่ด้านนอกนะครับผมบริเวณนี้แล้วก็บริเวณปลายๆตรงนู้น แล้วก็ตรงนี้มีสถานีรถไฟสำหรับขนสินค้านะครับผมอีกหนึ่งสถานี ซึ่งโซนท่าเรือเนี่ยก็ทำให้รถติดเป็นอย่างมากนะครับ ถัดมา มีโซน Cliff Town นะครับผมโซนบ้านริมน้ำ ที่ตอนแรกจะเป็นโซนบ้านเดี่ยวนะครับแต่พอ ขยายเมืองไปเรื่อยๆเนี่ยก็ รู้สึกว่าบริเวณที่อยู่ตรงถนนเส้นหลัก Barlow Street เนี่ย มันค่อนข้างมีมูลค่าที่ดินสูง บ้านเดี่ยวเนี่ยไม่สามารถ จะ afford ได้นะครับผมก็เลยต้องขยายให้เป็น ตึกเป็น medium density นะครับผม แล้วก็ขยายตัวหมู่บ้านเนี่ยครับมาถึงบริเวณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ส่วนย่านเพนินซูล่าเนี่ยก็ ขยายมาถึงบริเวณแถวนี้ตั้งแต่แรกแล้วเนาะ โอเค ถัดมานะครับผมก็กลับมาสร้างบริเวณ Alton Rows แล้วก็โซน Service ตรงนี้นะครับผม แล้ว ก็ตรงโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซน ที่อยู่อาศัยความหนาแน่นกลางนะครับผมเป็น row house เป็นแถวๆแบบนี้แล้วก็ ล่าสุดผมมาขยาย ตรงนี้นะครับ row house ซึ่งเป็น asset แบบ North American นะครับผมทำให้ไม่เป็นตึกแถวที่ไม่มีหลังคาหรือเป็นหลังคาเรียบแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ฝั่ง Docktown นี่เองก็เช่นกันนะครับผมก็มาสร้างแต่ว่าเป็น บ้านเดี่ยวนะครับ แล้วก็มีโซนตรงนี้นะครับที่เป็นความหนาแน่นปานกลางอยู่ใกล้ๆย่าน service ที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ระหว่างรอยต่อระหว่าง หมู่บ้านกับ โซนอุตสาหกรรมผมสร้างออฟฟิศเอาไว้นะครับผมเป็นออฟฟิศความหนาแน่นต่ำตรงนี้ แล้วก็ถัดมานะครับผม อีกหนึ่งโซนใหญ่ของเมืองอัลตันทาวน์เลยก็คือโซนอเมริกันทาวน์นะครับผม ย่านนี้เนี่ยจะเป็นตึกรามบ้านช่องที่ มีสถาปัตยกรรมแบบอเมริกันนะครับผม ก็จะมี downtown อยู่ แล้ว ขนาบข้างสะพานโกลเด้นเกตตัวนี้นะครับผมซึ่งตัวสะพานนี้ก็ ไม่ได้สูงมากนะครับผม ก็เลยทำให้ดูไม่เด่นเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าก็ เป็นสะพานที่ใช้สัญจรหลักของผู้คนในเมืองในย่านนี้นะครับ ถัดมานะครับจากโซน American Town ก็จะมีโซน Little American นะครับผมเป็นโซนบ้านเดี่ยวที่ เป็นสไตล์ North American เช่นกันนะครับ แล้วก็ปัจจุบันโซน Little American เนี่ยก็ มีขยายเพิ่มเติมมาถึงบริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งจริงๆผมยังไม่ได้ตั้งชื่อตรงนี้นะครับว่าเป็นหมู่บ้านใต้ Golden Gate เนี่ย เมืองนี้นี่ยังไม่มีชื่อนะครับแล้วก็คงไม่ตั้งแล้วล่ะ ถัดมานะครับผม โซนโรงงานอุตสาหกรรมตอนแรกนะครับผมมี เหมืองแร่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับผมยังไม่ได้ลบออกไป ซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับหลักๆผมก็ย้ายมาอยู่ที่ตัว Mines Lake ตรงนี้นะเนาะ มีทั้งหมด3อันก็คือทำเป็นเหมืองหินลงไปอย่างนี้เลยนะครับเล่น terrain ซะหน่อย แล้วก็โซนป่าไม้ก็ย้ายมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าอันเก่าเองก็ยังไม่ได้ออกเหมือนกัน โอเคแล้วก็ มาพูดถึงเรื่องเมืองกันก่อนนะครับ เมืองเนี่ยสุดท้ายเมือง Old Farm Town ที่เราจะสร้างมาเป็นโซน การ เป็นโซนของ Technical University ตัวนี้เนี่ย ทำให้ตัวฟาร์มเองต้องย้ายออกมาใหม่ย้ายออกมาอีกนะครับผมจึงเกิดเป็น New Farming Town นะครับอยู่ตรงนี้ อยู่ฝั่งตรงข้ามของอ่าวนี้นะครับผม กับเมืองหลักของเรา ก็ สร้าง โซนฟาร์มไว้อย่างนี้นะครับผมประมาณนี้ซึ่งก็คือล้อไปตาม แหล่งทรัพยากรที่เป็น ดินนะครับผม เป็น Fertile Land แล้วก็ สร้างเมืองเอาไว้ซึ่งเป็นเมืองเนี่ยจะเป็นบ้านเดี่ยวประมาณนี้นะครับ ถัดมา ตรงนี้ผมก็สร้างโซนอุตสาหกรรมที่เป็นของ ฟาร์มเอาไว้นะครับผมแล้วก็มี ทางรถไฟสำหรับ ขนส่งสินค้าไปที่ท่าเรือนะครับผมโดยทางรถไฟตัวนี้เนี่ยผมก็ ทำให้มันมุดดินลงไปแบบนี้นะครับเพื่อที่ว่าทำให้ถนนเนี่ย มันสามารถ ข้ามทางรถไฟได้เลยนะครับผมไม่ต้องทำเป็นสะพาน เพื่อประหยัดแล้วก็ทำให้มัน ใช้งานพื้นที่ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ถัดมา เรื่องรถไฟกันต่อนะครับผมตรงนี้เป็นย่าน Rail Yard นะครับผมทำเอาไว้สำหรับเป็นย่านที่ เอาไว้ทำ rail yard โดยเฉพาะเลยแล้วก็ นอกจากนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ผมวางแผนเอาไว้ว่าตรงนี้จะเป็นโซน หมู่บ้านความหนาแน่นต่ำอีกโซนหนึ่งนะครับผมในย่าน Rail Yard ก็คือเอาไว้เสิร์ฟคนเข้ามาทำงานที่บริเวณนี้ โดยเฉพาะเลยนะครับผม นอกจาก rail yard 2อันที่เป็นรถไฟหลักนะครับผม ยังมี subway yard ของรถไฟใต้ดินอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับอันนึงส่วนอีกอันนึงจะอยู่แถวๆ เจ้า โรงไฟฟ้านะครับผมซึ่งโรงไฟฟ้าเองเนี่ย ก็มีอยู่ทั้งหมด 2 อันคือ Coal Power Plant อันหนึ่งแล้วก็ Nuclear Power Plant นะครับผม 2 อันนี้เนี่ยก็ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ประมาณ 1,400 เมกะวัตต์นะครับผมซึ่งใช้จริงๆอยู่ประมาณ 500 เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถ ส่งออกได้มหาศาลเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ ถัดมานะครับผม เรื่องการคมนาคมเองก็ ผมสร้างไฮเวย์เอาไว้น่าจะครอบคลุมสัดส่วนใหญ่แล้วนะครับผม ถ้าเราสังเกตก็คือตรงนี้นะครับเข้าแมปมาเนี่ย จะมีทั้งหมด เข้ามาเจอทางแยกนะครับไปทางซ้ายก็คือถนนเส้นเดิมของแผนที่เนี่ย จะมาถึงตรงนี้แล้วก็ออกไปข้างบนตรงนู้นนะครับผมหรือไม่ก็มาแยกเข้าตรงนี้ ซึ่งผมก็ทำถนนมาถึงตรงนี้แล้วก็เป็นทางหลักของเข้าเมืองดั้งเดิมเลยนะครับ ที่ตรงนี้เนาะ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีทำไฮเวย์เพิ่มเติมนะครับเป็นไฮเวย์อ้อมเมือง เป็นบายพาสนะครับไม่ต้องมารถติดภายในเมืองตรงนี้ ก็อ้อมมาทางนี้นะครับมาทางท่าเรือ แล้วก็ มาข้ามสะพานที่ปากแม่น้ำตรงนี้ นะครับคู่กับทางรถไฟแล้วก็สะพานถนนข้างๆตรงนี้นะครับผม พอข้ามมาแล้วก็ ลัดเลาะมาตามชายฝั่งนะครับแล้วก็ ออกไปสู่ อีก ฝั่งของเมืองได้เลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เกิดอะไรขึ้นเอ่ย อุบัติเหตุค่อนข้างจะใหญ่นะครับผม โอเคเรากลับมาที่ ไฮเวย์เมื่อกี้เส้นหลักไปแล้วเนาะ ถัดมานะครับผม จะมีไฮเวย์อีกหนึ่งเส้นตรงนี้นะครับผม ก็คือ ย่านอเมริกันทาวน์ นะครับ ทำไฮเวย์ตัด ขวางมาเลยนะครับขวางมาข้ามสะพานโกลเด้นเกตอันนี้ แล้วก็มาชนกับไฮเวย์เส้น ลอเรลไฮเวย์หรือว่าไฟเวย์ไฮเวย์เนี่ย แล้วก็ ข้ามมาโซนที่เป็นเมื่อกี้ที่อธิบายไปก็คือโซนที่ไปทางท่าเรือแล้วก็วิ่งเลาะชายฝั่งไปนะครับ ส่วนถ้าสมมุติเราไม่วิ่งเส้นถนนเลาะชายฝั่งหรือถนนบายพาสเนี่ย เราจะต้องวิ่งเข้าตรงกลางนะครับผม ผ่านย่าน service แล้วก็ มาที่สะพานตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เป็นทางต่างระดับ ที่น่าจะเป็นทางต่างระดับที่ สำคัญที่สุดในเมืองนี้นะครับผม ก็ทำเป็นวงเวียนอยู่ที่ระดับตรงกลางนะครับผมแล้วก็มีถนนลอดใต้และข้ามตัดกันด้านบนนะครับ พอเลยทางต่างระดับนี้มาก็จะมีตรงนี้เป็นสี่แยกที่รถค่อนข้างใช้เยอะนะครับผมก็เลยทำ ทางแยกที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง นะครับ แล้วก็ตรงก่อนที่จะถึงสี่แยกนี้ก็จะเป็นทางเลือกของผู้ใช้ถนนว่า จะขึ้นไฮเวย์ต่อหรือว่าจะวิ่งถนนด้านล่างนะครับ ส่วนเจ้าไฮเวย์เนี่ยถ้าขึ้นไปเนี่ยก็จะ วิ่งอยู่บนถนนเส้นข้างล่างนั่นแหละแต่ว่าก็จะมีทางลงอยู่แค่บางส่วน อย่างเช่นตรงนี้นะครับผม1จุด แล้วก็มาแถว แถวเนินตรงนี้อีก1จุดนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ มีระยะห่างพอสมควรนะครับถ้าวิ่งข้างล่างก็มีไฟแดงอยู่ประมาณสัก 4-5 ไฟแดง ก็เลย ทำทางลงไว้ตรงนี้เพื่อให้ผู้ใช้ถนนใช้งานได้อย่างสะดวกขึ้นนะครับ ถัดมาก็จะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับไฮเวย์ถนนไฮเวย์ที่ทางลง นะครับแล้วก็ถ้าสมมติยังไม่ลง ก็จะมาต่อทางนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น ทางต่างระดับอีกอันนึงที่อยู่ใกล้กับไฮเวย์เส้น เลียบชายฝั่ง ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นทางเชื่อมกันระหว่าง2ไฮเวย์นะครับก่อนที่จะแยกกันอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่ใกล้ที่สุดของไฮเวย์ทั้ง2อันแล้ว นะครับ โอเคถ้าสมมุติ ไม่ ออกอีกยังตรงไปอีก ก็จะตรงมาถึงอีกฝั่งของเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ย ก็มีทางลงสำหรับรถที่จะเข้าไปยัง Cargo Terminal ตรงนี้นะครับผม หรือถ้า ยังไม่ลงจะตรงไปอีก ก็จะมาสุดที่ไฮเวย์เส้น นี้นะครับ Victoria Highway ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวมาอธิบายทีหลังนะครับผม ถัดมาไฮเวย์ที่ผมสร้างอีกอันหนึ่งก็คือ เจ้า Woodland หรือกับ Poplar Highway เนี่ย ตัวนี้เนี่ยตอนแรกอะครับมันจะอยู่แค่บริเวณตรงนี้เป็น3แยกนะครับกับเส้นไฮเวย์เส้นเก่าเส้นดั้งเดิมที่มากับ map นี้ผมขยาย ให้มันตัดออกมานะครับตรงข้ามมายังฝั่งนี้แล้วก็ ตัดทะลุขนานกับไฮเวย์เส้นที่เป็น Golden Gate นะครับผม มาเจอให้เจอกับทางต่างระดับอันหลักของเรานะครับ ตรงนี้แล้วก็ ตัดข้ามมานะครับแล้วก็มุ่งหน้าสู่โซนท่าเรือตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราติดมากเลย โอเค นอกจากนั้นแล้วนะครับ ตรง downtown ของเราเนี่ย ยังมีจุดเป็นจุดเริ่มต้นของไฮเวย์อันนึงนะครับ ก็คือตรงสะพานโค้งๆอันนี้เนี่ย เมื่อขึ้นสะพานมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นไฮเวย์ ที่จะวิ่งตรงอย่าง มานะครับ แล้วก็มีทางลงอันแรกอยู่ที่โซน University ตรงนี้ แล้วก็ มาตัดกับ เจ้าไฮเวย์ Poplar กับตัว Woodland เมื่อกี้นะครับ ถ้าสมมุติยังไม่เข้า2ไฮเวย์นี้ตรงไปอีก ก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่โซน American Town นะครับผม แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะ มาสุดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กลายเป็นถนนสี่เลนธรรมดา ที่บริเวณนี้ นะครับผม โอเค แล้วก็ทีนี้ไฮเวย์ก็จะเหลืออีก2อันนะครับผม อันแรกก็คือ จาก เส้น ไฮเวย์ที่เป็นมากับ map อันแรกนะครับผม บริเวณนี้เนี่ยผมก็ตัดไฮเวย์เพิ่มอีกหนึ่งเส้น ก็คือเป็นถนนเส้นนี้นะครับ Hickory Highway กับ Hamilton Highway แล้วสองอันนี้เนี่ยก็จะ อยู่ที่บริเวณ New Farming Town เนี่ย ก็จะเป็นถนน ที่วิ่งลัดเลาะแล้วก็ข้ามฝั่งตรงนี้เลยนะครับผม ถ้าข้ามฝั่งมาตามเส้นหลักก็คือมาทางเส้นนี้นะครับ ก็จะเป็น สะพานไฮเวย์3เลนนะครับผมจะเป็นสะพานแขวน แบบนี้ ตัดตรงมาชนกับเส้นที่มาจากทางเส้นที่ผ่ากลางเมืองบน ที่คร่อมถนนมาเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็พอมา merge กันเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะมาตัดกับเส้น ที่เป็นเส้นออกเมืองอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่วิ่งลัดเลาะชายฝั่งมานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะ มาชนที่เส้นนี้ แต่ว่า ทางตรงข้ามไปตรงนี้นะครับ ก็คือมุ่งหน้าเข้าสู่โซนบ่อน้ำมัน แล้วก็ โซน Oil Town นะครับผม แล้วก็เหลือไฮเวย์เส้นสุดท้ายนะครับผมก็คือสะพาน Grand Bridge ตัวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆ ตรงนี้เนี่ยก็ ไม่ค่อยอยากจะเรียกว่าเป็นไฮเวย์สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นสะพาน Grand Bridge เฉยๆ มันเป็นสะพานขนาดใหญ่ สะพานถนนสี่เลนเท่านั้นเอง แต่ว่ามันก็พฤติกรรมมันก็คล้ายๆกับไฮเวย์นะครับผม ก็คือเป็นทางแยกจากตรงนี้นะครับ ก็ ข้ามสะพานมาเลย พอข้ามมาชนอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเป็นถนนสี่เลนธรรมดาละ ก็จะมีทางแยกลง เจ้าถนนข้างล่างอันนี้นะครับผม แล้วก็ ตรงนี้นะครับก็จะมี เข้าเป็นสู่ถนนเมืองทั่วไปเนาะแต่ว่า สังเกตว่าจะมีอุโมงค์2อันนะครับ ซ้ายขวาตัวนี้เนี่ยจะไปเชื่อมกับ ไฮเวย์ทางยกระดับตรงนี้เลยนะครับผม ก็คือมาออกตรงนี้1อันนะครับผม แล้วก็เข้าตั้งแต่ตรงนี้อีก1อันที่จะไปเชื่อมกันนะครับ เพื่อระบายรถไม่ให้ตรงถนนเส้นนี้มันติดมากนะครับ โอเค ก็เรื่องระบบถนนก็จะประมาณนี้นะครับ ถัดมาเรามาดูกันที่ ระบบ ประปาต่อ ประปาก็ ปัจจุบันนะครับในเมืองผลิตได้ 1,600,000 คิวนะครับผมแต่ใช้จริงประมาณ 1,590,000 คิว ก็ เหลืออยู่ประมาณ 30,000 คิว ก็เพียงพอต่อการใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับผม ถ้ายังไม่ต้องซื้อเพิ่มหรืออะไรมากนะครับ ส่วนเรื่องการบำบัดน้ำก็เหลือๆเลยนะครับ บำบัดได้ประมาณ 2,500,000 แต่ใช้จริงๆประมาณ 1,600,000 นะครับผม ถัดมาระบบสาธารณสุขก็ ส่วนใหญ่ครอบคลุมนะครับผมจะมีที่ไม่ครอบคลุมก็คือหมู่บ้านโซนท้ายๆตรงนี้ แล้วก็ โซนโรงงานตรงนี้นะครับผม ซึ่งก็คงไม่สร้างเพิ่มแล้วเนาะเพราะว่าก็จะปิดคลิปกันแล้ว แล้วก็คงไม่ได้เข้ามาเล่น เพราะว่า ค้างแล้วครับผม ถัดมาเรื่องสุสานก็ ดูแล้วเพียงพอนะครับผมตอนนี้ average health อยู่ที่ 72% นะครับผมมีคนป่วยทั้งหมด 157 โดยที่ ถ้ารวมคนเจ็บหรือคนป่วยเนี่ยก็จะเป็น 277 คนที่ต้องนอนโรงพยาบาลเนาะแต่ว่า capacity อ่ะ อยู่ที่ 4,000 กว่าคน ซึ่งก็เหลือๆเลย มาดูที่ crematorium นะครับผมก็คือ การกำจัดศพนะครับ สามารถกำจัดได้ประมาณ 950 960 ศพต่อเดือน แต่ว่ามีศพที่ต้องกำจัดเนี่ยประมาณเดือนละ 400 เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เหลือๆแล้วก็สุสาน มีสุสาน มี capacity สุสานเนี่ย 32,000 ที่นะครับ แต่ว่าใช้ไปไม่ถึง 5,000 โอเค เหลือๆนะครับผม ระบบกำจัดขยะ อันนี้ก็ค่อนข้างมีปัญหานิดนึง นะครับผม landfill เอามาเริ่มที่ landfill นะครับผม landfill availability ก็ ตอนนี้ยังว่างอยู่อีก 31% นะครับผม ซึ่งถามว่ามีปัญหาไหมก็ คิดว่าไม่ถึงกับ เร่งด่วนขนาดนั้นนะครับผม ยังพอมีอยู่แล้วก็ถ้าสมมติสร้างเพิ่มก็มีพื้นที่ให้สร้างเยอะแยะเลย ส่วน garbage processing นะครับผม ตอนนี้เนี่ยเราสามารถกำจัดขยะได้เยอะกว่าการสร้างขยะ เพราะฉะนั้นอ่ะจริงๆเจ้า landfill อ่ะมันก็จะค่อยๆน้อยลงไปด้วยนะครับ การศึกษา อันนี้ก็ ตัว elementary school นะครับผม เนื่องจากประชากรที่ ผมปั๊มไปก่อนหน้านี้เนี่ยทำให้ มีนักเรียนที่ต้องการเรียนระดับประถม 54,000 คน แต่ว่า ทำได้capacity ของโรงเรียนมีอยู่แค่ 33,000 เพราะฉะนั้นตรงนี้ขาดแคลนเลยนะครับผม High School เหลือๆนะครับผม 4,000 คน แต่ว่ามีนักเรียนจริงๆ2,700 แล้วก็ College นะครับ 7,500 7,900 โอเค ยังพอถูไถ University เนี่ย อันเนี้ยขาดไป 3,000 คนนะครับผม แต่ว่าก็คงทำอะไรเพิ่มไม่ได้แล้วล่ะ ถัดมาเรื่อง ดับเพลิง โอเคนะครับผมก็เขียวแทบทั้งหมดมีตรงนี้นะครับผม น่าจะต้องสร้างอีกสักอันหนึ่งแถวๆตรงนี้ แต่ว่าช่างมัน ตำรวจ เนี่ย มีบริเวณนี้นะครับผมที่ค่อนข้างเสี่ยง เพราะว่าห่างไกลสถานีตำรวจนะครับ อาจจะต้องมาสร้างไว้สักอันหนึ่งแถวๆตรงนี้ โอเค คมนาคมก็มีรถเมล์ วิ่งค่อนข้างครอบคลุมนะครับ ยกเว้นบริเวณนี้ที่ยังไม่ได้สร้าง แล้วก็รถไฟเนี่ยจะมีสถานีรถไฟอยู่แค่อันเดียวนะครับ รถไฟผู้โดยสารเนี่ยจะมีอยู่แค่สถานีเดียวทั้งเมือง ซึ่งจริงๆก็วางแผนไว้ว่าสร้างเพิ่มสัก 2-3 อันนะครับ แต่ก็ไม่ทันแล้ว ส่วน cargo เนี่ยมีทั้งหมด 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุดนะครับผม ไว้ขนส่งภายในเมือง แล้วก็ถ้าไม่นับเจ้า ท่าเรือที่มีอีก1จุดนะครับ ถัดมา subway tram ก่อน tram ก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 สายนะครับผม 1 2 3 เดี๋ยวสิ ตรงนี้มี 4 5 ประมาณ 5 สายครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับผมยังขาดในอย่างเช่นย่าน นี้จะเป็นรถเมล์นะครับผม แล้วก็ในย่านแถวๆตรงนี้ก็มีรถเมล์แล้ว ก็คือจะขาดจริงๆระบบขนส่งมวลชนเนี่ยครับจะขาดแค่บริเวณย่านนี้เป็นหลักเลยที่ยังขาดอยู่ ส่วน subway เนี่ย ก็ มีอยู่ ทั้งหมด 3 สายนะครับผมเรามาดูในนี้กันดีกว่า subway ก็มี 5 สายเลยนะครับ 5 สายเนี่ยก็ capacity เองตอนนี้จริงๆการอัตรา usage เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ ship line ไม่มีนะครับไม่ได้สร้างตัวท่าเรือ harbor ของ คนนะครับ อัตราการใช้มี tram line 3นะครับที่ใช้ค่อนข้างเยอะ train นี้แทบไม่มีคนใช้เลย bus line เนี่ยอันนี้ใช้เยอะมากครับผม จะมีหลักๆเลยตัว bus line 2ใช้ไป109คนนะครับ โอเคส่วน cargo ก็มีใช้กันระดับหนึ่ง ถัดมานะครับ เรื่องของ park เนี่ยก็ จะยังไม่ค่อยครอบคลุมในบริเวณตรงนี้นะครับผมเมืองโซนใหม่ แล้วก็โซนที่ยังไม่ได้ทำเป็นเมืองตรงนี้นะครับที่ layout ที่วางเอาไว้แต่ว่าไม่ได้สร้าง ถัดมาการสื่อสารนะครับผม ก็ ถือว่าครอบคลุมแล้วกันนะครับในส่วนที่เป็นโซนเมืองยกเว้นตรงนี้นะครับ ที่ยังไม่ได้สร้างเพิ่ม แล้วก็เมืองใหม่ก็ไม่ได้สร้าง โอเค อินเทอร์เน็ต ดูอินเทอร์เน็ตเนี่ย เขียวเกือบทั้งหมด ยกเว้นเมืองใหม่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้สร้างเพิ่ม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม เมืองอัลตันทาวน์ก็คงจะจบไปที่ประมาณ 263,380 คนนะครับผมอัตราการเกิดก็ประมาณเกือบ 4,000 คนต่อเดือน ย้ายเข้าอีก 7,000 กว่าก็เป็นหมื่นกว่า นะครับผม ทำงานเนี่ยก็มีงานอยู่ทั้งหมด ประมาณ 125,000 ตำแหน่ง ซึ่งก็ จ้างงานเต็มไปแล้วนะครับอัตราว่างงานอยู่ 24.2% เพราะว่าเอาจริงๆผมแทบไม่ได้สร้างโซนที่ทำงานเลยโซนโรงงานน้อยมากนะครับผมในเมืองนี้ โดยประชากร เป็นเด็กนะครับ children ไป 20 กว่าคน วัยรุ่น9 คนเกือบ10 คน 10% ไม่ใช่คน adults ไป 62% ซึ่งก็เป็นวัยสังคมวัยทำงานที่ดีนะครับผม โอเค ถัดมา ก็ น่าจะ ประมาณนี้นะครับผม เราเล่นไปทั้งหมดประมาณ สัก กี่ปีอะ4 ปี 5 ปีประมาณนั้นนะครับผม โอเคครับยังไง คลิปนี้ก็คงจะมาประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ มีการสร้างอะไรเพิ่มเติมเพราะว่า ผมก็ไม่อยากไปยุ่งกับตัวเกมมาแล้วล่ะตัวเซฟนี้ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะเริ่ม กระตุกแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นผมจะ ปิด คลิปเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับผมยังไงขอขอบคุณทุกคนมากนะครับผมในการติดตามซีรีส์ City Skylines 2 ตัวนี้กันนะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวถ้าสมมุติ มีโอกาสได้เล่นอีกก็จะอัดคลิปมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผม แล้วก็ยังไงอาจจะรบกวนติดตาม ซีรีส์อื่นๆของทางช่องด้วยนะครับก็เดี๋ยวคาดว่าเร็วๆนี้น่าจะมีซีรีส์ใหม่ ที่ กำลัง ดำเนินการอยู่นะครับผม โอเค ยังไงก็รบกวน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปถัดไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ